สวัสดีครับ พบกับช่อง บีมทีวีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ ตอนปีใหม่นะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ให้ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะจ๊ะอ่า ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ ที่เราจะมีสาเหตุว่ามีคนมาถามว่ามือใหม่นะครับ หัดพูดไม่รู้เรื่องหรอนะหัดพูดให้มันรู้เรื่องซะบ้างนะครับ คือมีคนคอมเมนต์เข้ามาด่าผมนะเออ มันปัญญาอ่อนจริงๆอ่ะเออ แล้วคอมเมนต์เข้ามาด่านะเออ มันเข้ามาถามผมแบบเนี้ยเออ แล้วผมจะตอบว่าไงนะครับ ผมก็เลยถามคำถามนี้ไปว่า เออ มีพี่คนนึงมาถามผมอะว่ามาถามผมว่ามาถามผมแบบเนี้ย ผมจะตอบได้หรือเปล่า เออ คิดว่าผมทำคลิปอยู่ดีๆแล้วมาด่าผมแบบเนี้ย ผมคิดว่ามันทำแบบนี้ได้มันควรไหม มันก็ไม่ควร เออ <laughs> โอเคไหมอ่ะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่ะ และแต่ละคำถามนะครับ ที่ทุกคนได้สรุปกันว่า แต่ละคำถามเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจกันเนาะ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็พูดรู้เรื่องนะ แต่ว่าผมพูดไม่ได้สับกายสับกระจายหรือไงนะครับ ก็คือศัพท์ภาษากายภาพนะครับ ที่ผมพูดมานะครับ มันก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็คือผมต้องพูดยังไงให้ละเอียดนะ ผมต้องเขียนสคริปต์นะครับ อ่ะ ผมต้องเขียนสคริปต์ใช่ไหมอ่ะ ผมตอบว่า ผมตอบล่าอะไรดีนะครับ ผมต้องตอบว่า อ่า เขียนสคริปต์ใช่ไหมครับ เขียนสคริปต์แล้วก็เขียนบรรยายเนื้อหาด้วยนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ